ค่ะสวัสดีกับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะที่ ทุกท่านนะคะเข้ามาดูมาชมนะคะก็ นะคะวันนี้น้องเสาห้านะคะก็เตรียมตัวนะคะจะรอ พิธีนะคะการคารวะศพของ คุณปู่ทวดโอะนะคะท่านคือหมอเฒ่าหมอเสลียงนะคะที่มีอายุเยอะนะคะกว่าเพื่อนนะคะก็เป็น หมอเฒ่าหมอเสลียงรุ่นสุดท้ายนะคะเขาเรียกว่าเป็นหมอช้างนะคะรุ่นสุดท้ายนะคะที่มีอายุเยอะกว่าเพื่อนนะคะ ก็ตอนนี้น้องก็ได้แต่งชุดนะคะเตรียมพร้อมที่จะ มาคารวะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้แม่น้องเหรอขวัญอุ้ย <laughs> เกิดไปดีเนาะ อันนี้ก็มาอยู่กับแม่นะคะ แม่ของเสาห้านะคะ คุณแม่ทองใบนะคะรู้สึกว่าควานอุ้ยจะฝึกมาเต็มที่แล้วนะคะต้องให้น้องควานนะคะมุนไปตามเสาห้าสกปรก สกปรกลูกไม่เอาไม่เล่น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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะลูกนะ นี่นะคะเห็นไหมนะคะ เขาบอกว่าสั่งก็คือมะนั่นละกันว่ามะสะอาดสั่งก็สะอาดกันว่ามะ กันว่ามะบ่คืออันกันว่ามะสกปรกสั่งก็สกปรกคือกันนั่นละเพิ่นว่า <laughs> นี่นะเสาห้าบอกว่าช้างก็เหมือนควานนะคะเนาะ เอาเก็บชุดขึ้นก่อน <laughs> เก็บชุดขึ้นก่อน <laughs> หันหน้ามานี่ลูกหันหน้ามานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็วเอาสวัสดีครับก่อนครับผมดีๆก่อนครับผมครับผมสวยๆก่อนหล่อๆหล่อๆหล่อๆ ครับผม แตะด้วยแตะด้วยลูกแตะด้วย แตะด้วยแตะด้วยเยอะย่อด้วยย่อหลังด้วยย้อนย้อนย้อน <laughs> สับสนนะคะตอนนี้ สับสนจริงๆนะคะเยอะนี่นะคะ เอา ตอนนี้แบบตื่นเต้นนะคะเสาห้าตื่นเต้นมากนะคะตื่นเต้นจริงๆนะคะดูทำนะคะเยอะนะคะเนาะเยอะนะคะ เยอะเยอะนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะอุ้ยนี่เอานั่งลงอีกพ่อ <laughs> นั่งลงอีกอ่ะนั่งลงไหมนั่งลงไหมอ่ะนั่งลงดีๆลูก นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงก่อนลูก นี่นะคะ ดูนะคะตกใจ <laughs> ตกใจเสียงพลุนะ <laughs> นี่นะคะตกใจเสียงพลุนะคะ ดีนะคะที่ไม่ตกใจแรง4 คูณ 100นะคะผ่าตรงนี้ไปเลย อ่ะนั่งลงดีๆลูกนั่งลง one two three นั่งลง <laughs> นั่งลงดีๆครับครับผมนี่นะคะ ดูนะคะ สั่งได้สั่งได้นะคะ นี่ดูทำนะคะอ่ะ เอาแกะชุดแกะชุดอ่ะอ่ะเอาเอาเอา
โอ้ตะกี้ตะกี้ เอาด่าเจ้าของสร้างบ่มันกันน่ะ ฟังคนข้างหน้าเจ้านั่น
เอา เริ่ม สับสนไง <laughs> สับสนค่ะนุ้ยอ๋อ แสดงได้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ฝากทุกท่านนะคะ เข้ามาดูมาชมนะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องช้างตกงานได้นะคะ ก็ต้องขอจบไปกับคลิปนี้นะคะเนาะ ถ้าคลิปนี้วิดีโอนี้ไม่ดีประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ